EP 2044 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 29 มีนาคม 2540 คำถามข้อ 7 จำเลยอยู่จังหวัดสระบุรี หลอกลวงพานางสาวแดงอายุ 21 ปี จากบ้านพักของนางสาวแดง ซึ่งอยู่ที่เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ไปค้างคืนที่บ้านหลังหนึ่ง ในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี และทำการข่มขืนกระทำชำเราที่บ้านดังกล่าว จำเลยถูกจับที่อำเภอจอมบึง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอจอมบึง ส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันดำเนินคดี และนางสาวแดงได้ร้องทุกข์ไว้แล้ว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน จึงทำการสอบสวนและสรุปสำนวนทำความเห็นสั่งฟ้อง ส่งให้พนักงานอัยการ พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้อง และยื่นฟ้องต่อศาลอาญาธนบุรี ขอให้ลงโทษฐานพาหญิงไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงหน่วงเหนี่ยวกักขัง และข่มขืนกระทำชำเราตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 284 310 และ 276 จำเลยให้การปฏิเสธและต่อสู้ว่าการสอบสวนไม่ชอบโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้อง ถ้าท่านเป็นศาลจะวินิจฉัยคดีนี้อย่างไรธงคำตอบข้อ 7 ความผิดฐานพาหญิงไปเพื่อการอนาจารโดยใช้อุบายหลอกลวงเป็นความผิดต่อเนื่อง และกระทำต่อเนื่องกันในท้องที่ต่างๆเกินกว่าท้องที่หนึ่งขึ้นไป และความผิดดังกล่าวกับความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขัง และข่มขืนกระทำชำเราเป็นความผิดหลายกรรมกระทำลงในท้องที่ต่างๆกัน รวมทั้งท้องที่สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันและสถานีตำรวจนครบาลจอมบึง พนักงานสอบสวนท้องที่หนึ่งท้องที่ใดที่เกี่ยวข้องมีอำนาจสอบสวนได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 19 วรรค 1 อนุ 1 อนุ 3 อนุ 4 และวรรค 2 เมื่อผู้เสียหายได้ร้องทุกข์ไว้แล้ว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนท้องที่ที่เกี่ยวข้อง จึงมีอำนาจสอบสวน แต่จำเลยถูกจับที่อำเภอจอมบึง พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ในกรณีจับ ผู้ต้องหาได้แล้ว คือพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอจอมบึง ซึ่งเป็นท้องที่ที่จับได้ อยู่ในเขตอำนาจ ตามมาตรา 19 วรรค 3 วงเล็บกไก่ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันคงเป็นพนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจเท่านั้น ทั้งไม่เข้ากรณีที่จับผู้ต้องหายังไม่ได้ อันจะถือว่าพนักงานสอบสวนท้องที่ที่พบ การกระทำผิดก่อน อยู่ในเขตอำนาจ เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบตามมาตรา 19 วรรค 3 อนุขอไข่ เมื่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน ซึ่ง มิใช่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ที่มีอำนาจสรุปสำนวน และทำความเห็นว่า ควรสั่งฟ้อง ส่งไปพร้อมกับสำนวนเพื่อให้พนักงานอัยการพิจารณาตามมาตรา 140 141 ก็ถือไม่ได้ว่า มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อนโดยชอบ ตามมาตรา 120 เมื่อการสอบสวนไม่ชอบ โจทก์จึง ไม่มีอำนาจฟ้อง ศาลต้องพิพากษายกฟ้อง วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1974/2539